เอาละค่ะเรื่องแรกนะคะคงต้องมาทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะคำว่าชนะที่ว่านะคะต้องเรียนถามท่านวอเลยนะคะคำว่าชนะเนี่ยมันคืออะไรมันหมายความว่ายังไงเจ้าค่ะ
ชนะก็คือไม่แพ้
เจ้าค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
จะเถียงจะเถียงก็ได้
<laughs> ไม่เถียงเลยครับ
ก็ง่ายๆมันก็ตรงตัวชนะก็ตรงข้ามกับแพ้ แต่ถ้าถามว่าชนะตนเองคืออะไรอันนี้ก็ต้องตอบอีกขั้นหนึ่ง ก็หมายถึงการชนะใจตนเอง ซึ่งขออ้างพระพุทธพจน์นิดหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าอัตตาหะเวชิตังไสโยแปลว่าชนะใจตัวเองนั่นแหละประเสริฐที่สุด นี่ฉะนั้นแนวทางของคนที่อยากจะชนะ ไม่ใช่การมองไปที่คนอื่น แต่ให้มองมาที่ตัวเรา เพราะถ้าเรามองไปที่คนอื่นมีโอกาสสูงมากที่คนอื่นจะทำให้เราหันเหเบี่ยงเบนจากเป้าหมาย บางทีเขามีลูกเล่นเยอะเขาวางกับดักไว้เราไปตก แต่ถ้าเรามองมาที่เราเนี่ย พอเราชนะปั๊บ คนอื่น เราไม่ต้องไปทำร้ายเขา เราไม่ต้องไปเป็นศัตรูกับเขา แต่พอเราชนะปั๊บเราดีกว่าเก่าแน่นอนและคนอื่นซึ่งอยู่ในวงการเดียวกันเขาก็ยังเป็นเพื่อนกับเราเหมือนเดิม ตรงนี้ขอเล่านิทานปรัชญาเซนแทรกนิดหนึ่ง เรื่องของการชนะ มีนิทานปรัชญาเซนเรื่องหนึ่งเขาเล่าเอาไว้ว่า มีอาจารย์เซนคนหนึ่งมีลูกศิษย์สองคน ลูกศิษย์คนหนึ่ง มาจากอเมริกา เป็นตัวแทนของวัฒนธรรมแบบตะวันตก อีกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ตะวันออกเป็นชาวญี่ปุ่น เมื่อสอนเซนมาจนใกล้จะจบ วันหนึ่งอาจารย์พาสองคนนี้ไปเดินเล่นที่ชายหาด อาจารย์ก็ขีดเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่ง ให้ยาว หนึ่งเมตรอาจารย์บอกลูกศิษย์สองคนว่าเอ๊ะทำยังไงนะเราจะให้ขีดมาสองเส้นนะเส้นหนึ่งยาวหนึ่งเมตรอีกเส้นหนึ่งสามเมตร อาจารย์บอกว่าเธอลองช่วยกันคิดจะทำยังไงให้เส้นหนึ่งเมตรนี่มันยาวเท่ากับเส้นสามเมตร ลูกศิษย์ฝรั่งบอกง่ายมากเดินไปที่เส้นที่อาจารย์ขีดนะ เอาเท้าลบเส้นที่ยาวสามเมตรอ่ะ มันเหลือหนึ่งเมตรเท่ากัน <laughs> อาจารย์ยิ้มยังไม่เฉลยชี้มาที่ลูกศิษย์ตะวันออกชาวญี่ปุ่น แล้วเธอ เขาไปหาไม้มาขีดต่อเส้นที่ยาวหนึ่งเมตร อาจารย์ถามว่าแล้วเส้นสามเมตรเธอจะทำไงปล่อยไว้อย่างนั้นครับ แล้วเขาก็ขีดต่อจากเส้นที่ยาวสามเมตรเนี่ยให้มันยาวขึ้นไปกว่านั้นอีก เป็นเท่าไหร่เป็นสี่เมตร สูงขึ้นไปกว่าเดิมโดยที่เส้นเดิมไม่ต้องไปทำอะไร อาจารย์พอใจมากบอกว่านี่แหละคือวิธีที่เธอจะออกไปเผชิญโลกได้แล้ว
อืม
การชนะตัวเองไม่จำเป็นจะต้องเหยียบไหล่คนอื่นขึ้นมา แต่มันคือการพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น
อืม
นี่น่าจะเป็นคำตอบได้
ถูกเพลงเลยครับจบกันตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อ
จบกันกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
แล้วของคุณบัณฑิตล่ะคะ
อืม
ชนะตนเองนี่คืออะไรคะ
คือเอ่อจริงๆตัวผมเนี่ยเอ่อเป็นคนที่ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าฉันจะต้องเอาชนะเอ่อคนตะวันตกอืมต้องจะต้องไปเอาชนะคนตะวันตกในเรื่องที่ เป็นวัฒนธรรมของเขาด้วยอ่าเป็นไม่ใช่ว่าเอ่อเรื่อง เรื่องเป็นเรื่องอะไรที่เป็นสากลเรื่องอะไรที่เป็นวัฒนธรรมอย่างเช่นเอ่อ เพลงคลาสสิกเนี่ยเป็นอะไรที่คนตะวันตกเขายกย่องผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมอยากจะเอาชนะตรงนี้อยากจะอยากจะเอาชนะคนตะวันตกพิสูจน์ให้เราว่าคนไทยเราอ่ะความสามารถไม่แพ้เขาอืม แต่พอทำไปเรื่อยๆคือผมเป็นคนที่ถ้ามีการแข่งขันที่ไหนผมก็จะไปตลอดนี่คือ คือเอ่อ คือทัศนคติผมว่าจะมีการแข่งขันที่ไหนในโลกเนี่ยจะสมัครไปก่อนเลยต้องการเอาชนะแต่พอเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเวลาถ้าเราไปมองคนอื่นเยอะๆมองคู่แข่งขันเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความไม่สงบใจ
อืม
มันจะทำให้เราเสียโฟกัส
เครียด
เออยิ่งเราแข่งกับคนอื่นมันก็เราก็จะเห็นคนมากขึ้นที่เราต้องแข่งด้วย ใช่ไหมแต่ ถ้าเราแข่งกับตัวเอง ถ้าทุกวันเราเอาชนะตัวเอง เรา แรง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 จูงใจทุกอย่างพลังทุกอย่างมาจากตัวเองไม่ใช่มาจากคนอื่นเราเรากำลังเทรนตัวเองให้เราเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวัน แล้วแบบนี้เนี่ยวิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการเอาชนะเพราะว่า เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะไม่คนส่วนใหญ่ของโลก ไม่ว่าผมไปแข่งที่ไหนคนส่วนใหญ่ของโลกเขาจะคิดว่าการแข่งขันคือการต้อง ตัดแข้งตัดขาคนอื่นการแข่งขันคือการมองไปที่คนอื่นแล้วก็พยายามที่จะทำยังไงที่จะกดคนนั้นลงไป ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการที่ไม่ถูกเป็นอย่างมาก เอ่อ ไม่ใช่ผมพูดอย่างนี้คนเดียวนะเอ่อพวกแชมป์ต่างๆของโลกที่แบบสุดๆเลยอย่างเช่นไมเคิลจอร์แดน ไมเคิลจอร์แดนนี่เอ่อทุกคนเราจะรู้จักเป็นนักบาสเกตบอลที่เก่งมากๆเอ่ออยู่ในประวัติศาสตร์โลกเลยแล้วเขาก็เหมือนกับเผยเผยเคล็ดลับของเขามาว่า ไอ้พวกที่มาแข่งกับผมเนี่ยนะมันไม่มีทางสู้ผมได้ เพราะว่าผมแข่งกับตัวเอง ผมแข่งกับตัวเองแล้ว ทุกวันทุกวันผมเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นแต่พวกนี้เขามองมาที่ผมเขาต้องการแข่งกับผมแต่ผมมุ่งหน้าผมผมไปถึงไหนล่ะเขายังต้องมาแข่งกับผมอยู่เพราะฉะนั้นพวกที่แข่งกับพวกที่พยายามแข่งกับคนอื่นนะมันก็จะได้ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าคุณแข่งกับตัวเองเนี่ย ยังไงยังไงคุณก็ชนะนี่คือเป็นปรัชญาทำทำอย่างนี้มาตลอดชีวิต <laughs> คือเราแน่นอนในช่วงแรกก็จะมีคนเก่งกว่าเราเอ่อคนแต่ผมมองในลักษณะลักษณะที่ว่า เอ่อทำยังไงที่เราจะเรียนรู้จากเขาได้ ในเมื่อเขาเก่งกว่าเราเราเราถือว่าเขาเป็นครูเรา ถ้าเกิดเราแข่งกับคนที่ไม่ค่อยถ้าเกิดเราแบบไม่ค่อยถ้าเกิดเราไปในสนามที่แบบ สนามเล็กๆตลอดเนี่ยมันจะทำให้เราไม่อยากพัฒนาตัวเองเราจะไม่เก่งขึ้นแต่การเวลาคุณเวลา คำแนะนำต่างๆของการการการพัฒนาตัวเองก็คือว่าคุณหาไปในสนามที่เก่งกว่าคุณคุณพยายามไปเล่นหรือว่าเล่นถ้าเล่นบาสเกตบอลหรือจะเล่นเล่นเทนนิสอะไรพยายามหาคนที่เก่งกว่ามามามาเล่นด้วยคุณจะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นแต่เราไม่ได้มองในลักษณะที่ว่า พอเราไปแข่งกับเขาแล้วเรารู้สึกด้อยเรามองในลักษณะที่ว่าเราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้างผมขอดูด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 ความรู้ออกมาให้หมดเลย จากคู่แข่งทุกคนเนี่ยจากคนที่เก่งกว่าผมขอดูดดูดดูดให้หมด ทำยังไงที่ว่าฉันจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวันแต่เราไม่ได้มองในลักษณะว่าอิจฉาเขาหรือว่าคิดร้ายต่อเขาหรือว่าต้องไปตัดปัดแข้งปัดขาเขาไม่ใช่มองลักษณะมองลักษณะเรียนรู้
อืมแสดงว่าที่คุณบัณฑิตบอกว่าถ้าเกิดเราจะไปแข่งกับคนเก่งนั่นไม่ได้หมายความว่าเราไปเพื่อไปล้มเขาไม่ได้หมายความว่าไปเพื่อชนะคนเก่งแต่ไปเพื่อที่จะเอาวิธีการเก่งๆของเขามาเอาใช้กับตัวเรา
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพระอาจารย์ล่ะคะในกรณีที่บางครั้งเราบอกว่าเราไม่ใช่คนเก่งถ้าเรามาเอาชนะตัวเราเองเนี่ยแล้วเราจะเก่งเมื่อไหร่ล่ะ
อาตมาคิดว่าคนมันมันจะเก่งไม่เก่งมันอยู่ที่ทัศนคติ ต่อให้ไม่เก่งเลยแต่ถ้าทัศนคติเขาเป็นบวก คนอย่างนี้วันหนึ่งก็เก่ง อาตมาเห็นมาเยอะ หรือบางคนมีมีศักยภาพทางสติปัญญาดีแต่มีทัศนคติเชิงลบว่าฉันทำไม่ได้ เขาก็แป๊กอยู่แค่นั้น อันนี้ขอเล่าตัวอย่างให้ฟังเลย ตอนนี้อาตมาภาพยังยังเด็กอยู่อายุแค่สิบหกสิบเจ็ด หลงรักกันอ่านหัวปักหัวปั๊มละจริงๆรักมาตั้งแต่ชั้นประถม วันหนึ่งมันอ่านเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเราดื่มน้ำแล้วมันอิ่มมันก็รู้สึก มันมันเหมือนจะเรือออกมา ฉันอ่านมาเยอะฉันคิดว่าพอแล้วเขียนดีกว่านะ ก็เขียนเลย แล้วก็บอกกับเพื่อนเออจะเป็นนักเขียนเพื่อนมองหน้าเราหัวจรดเท้าเลยอะ เราไม่ได้จบอักษรศาสตร์จุฬานะ
ครับครับ
เออที่สำคัญเราเป็นพระ เลิกคิดได้ละ แล้วจริงๆเพื่อนก็รักกันอ่านเหมือนกันนะ แต่ว่าอาตมาไม่ฟังมันเรื่องของคุณ นี่ความฝันของฉันฉันไม่ต้องขอประชามติใคร
ใช่
ใช่ไหมเออเราอยากจะเป็นนักเขียนเนี่ย แล้วท่านนั้นยังไม่พอนะมาก็มีมีฮีโร่ในใจคือ ได้อ่านหนังสือของท่านติชนัทฮันตั้งแต่อายุสิบเจ็ดละ คิดว่าโอ้โหนักเขียนคนนี้เขียนหนังสือดีเหลือเกินทำยังไงนี่มี ชีวิตนี้ต้องไป ตัวเป็นๆกับท่านสักครั้งต้องไปอยู่กับท่านไปเรียนกับท่านให้ได้ ก็ตั้งไว้สองความฝัน วันหนึ่งเราก็ได้เป็นนักเขียน นะเจอกับเพื่อนครั้งล่าสุดเมื่อสองปีที่แล้วถามว่าเฮ้ยทำอะไรเขาเขาไปไป เป็นนักการเมืองเขาไปเป็นอบตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
อืม
แล้วเราก็ถามว่าแล้วทำอะไรอีกอ่ะ เขาก็บอกขอโทษนะอย่าพูดไปตอนนี้เก็บงานทุกเล่มของท่านวอ เขาเก็บทุกเล่มเลยก็บอกว่าเสียดาย ตอนนั้นถ้าบ้าเป็นนักเขียนร่วมกันผมก็คงได้เขียนหนังสือ
อืม
แล้วทุกวันนี้เขาก็เขียนเรื่องสั้นเก็บไว้เป็นตั้งตั้งแต่ไม่เคยส่งไปที่ไหน
อืม
เพราะเพราะเขาคิดว่า มันช้าไปแล้ว
อืม
มันช้าไปแล้วไม่ทันเพื่อนแล้ว นี่ก็คือตัวอย่างคนที่เราเรียนมาด้วยกันสติปัญญาไม่น้อยไปกว่ากันและเก่งเหมือนกัน ตอนนั้นถ้าเราถูกเพื่อนสะกดด้วยคำว่า ท่านไม่ได้จบอักษรศาสตร์จุฬาหรือศิลปากรหรือธรรมศาสตร์ ไม่มีทางที่จะเป็นนักเขียนถ้าเราฟัง
อืม
อาตมาก็คงอยู่ที่เดิม
อืม
คงไม่ได้ไปไหนแล้วนะเช้าเอ็นเพลนนอนเย็นพักผ่อนค่ำจำวัด
แล้วก็กลางคืนฉันมาม่าป่ะ
เออดึกๆไม่ใช่ดึกๆต้องดูแรงเงา
ไม่ใช่ อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้คือตัวอย่างของจริงและกรณีที่สอง อยู่มาอยู่มาเราก็เราก็มาเขียนหนังสือทำงานเผยแผ่พุทธศาสนาทำมาทำไปจู่ๆได้รับจดหมายเชิญจากหมู่บ้านพลัม
อืม
นิมนต์ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่านติชนัทฮัน
อืม
คิดดูผ่านมาสิบเจ็ดปี ได้ไปอยู่กับครูชั้นยอดของโลกอย่างที่ฝัน
อืม
สามอาทิตย์ แล้วคุณโยมสุทธิชัยอยู่ในทราบข่าวนี้ขอตามไปทำสารคดีก็เลยได้สารคดีเซน จากสวนโมกสู่หมู่บ้านพลัม
อืม
เป็นสักขีพยานว่าเราไปจริง
อืมอืม
เห็นไหม นี่คือตัวอย่างว่าตอนที่เราฝันเราแค่อายุสิบเจ็ดแต่ท่านเป็นคนของโลก
อืม
ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทั่วโลกรู้จักแล้วงานท่านเป็น bestseller ไปแล้วทั่วโลก
อืม
เรายังอายุแค่สิบหก สิบเจ็ดเพิ่งได้อ่านปาฏิหาริย์ของการตื่นอยู่เสมอ แล้ววันหนึ่งพอไปถึงที่โน่นท่านต้อนรับดีมากวันนั้นวันนั้นท่านไม่ฉันท่านเอากับข้าวที่ท่านจะฉันมายกให้เราเป็นการต้อนรับแบบเซน
อืม
แล้วพอเข้าไปกราบ ท่านรินชาให้เราอายุห่างกันเรียกว่าเป็นลูกท่านได้เลยอะ แต่ท่านให้เกียรติมากๆอยู่กับท่านสองอาทิตย์เราเดินจงกรมปฏิบัติธรรมฟังท่านเทศน์แล้วมีสื่อเยอรมันสื่ออะไรมาถ่ายตลอดเวลา
อืม
มองไปข้างหลังมีฝรั่งเดินตามนับพันคน
ว้าว
ยี่สิบเอ็ดวันอยู่กับฝรั่งนับพันคน
อืม
มาฝึกสมาธิภาวนาเป็นอย่างนี้ เราย้อนกลับไปดูเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว มันแทบเป็นไปไม่ได้
อืม
แต่ในเวลานี้เมื่อท่านจะมามาปฏิบัติหน้าที่ในเมืองไทยทุกครั้งเราเป็นลูกศิษย์ที่มีหน้าที่จะต้องถวายงานและก็ดูแลท่าน
ครับ
ทุกครั้งที่มาได้ได้ไปนั่งจิบชาในกุฏิกับท่านเป็นส่วนตัว เห็นไหมว่าวันหนึ่งถ้าเราเรามีความฝัน แล้วเราไปเสียเวลากับเสียงของคนอื่น
อืมอืม
เราไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ
อืม
แต่อาตมาเชื่อมั่นว่าคุณจะรู้สึกกับฉันยังไงมันเรื่องของคุณ
อืม
คุณจะรู้ดีไปกว่าฉันได้ยังไงว่าฉันฝันที่จะเป็นอะไร
อืม
ใช่ไหมอันนี้เป็นเป็นสองความฝันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วทุกวันนี้มันก็เป็นความจริงทุกประการ
อืมอืม ประเด็นหลักก็คือว่าเวลาใครสอนอะไรมาอย่าเพิ่งเชื่อในครั้งแรก เชื่อเอ่อคุณเช็คความเป็นจริงก่อนว่าคุณศึกษาด้วยตัวเองว่ามันใช่หรือเปล่า
อันนี้อยู่ในกาลามสูตร
ครับ
ถูกต้องเลย
และอันนี้อันนี้เป็นอะไรที่ผมแบบประทับใจมากเลยนะแล้วก็ใช้ใช้กับตัวเองมาตลอดเลยว่า เอ่อมันจะมีคนทุกอย่างที่คุณจะทำอะไรขึ้นมาโดยเฉพาะถ้ามันเป็นของใหม่ โดยเฉพาะที่มันเป็นอะไรที่ไอเดียที่มันใหม่ๆเนี่ย คนอื่นจะช่วยคุณไม่ได้ละเพราะว่าเขามีไอเดียเก่าๆเขาจะได้ได้ประสบการณ์เก่าๆเขาจะไม่ค่อยมีทางช่วยคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณมีไอเดียใหม่ๆคุณจะต้องพัฒนาเองคุณจะต้องหาหาหาทางของคุณเองอ่ะที่จะให้ไอเดียนั้นมันเป็นประสบความสำเร็จมันเบิกบานขึ้นมาได้